สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้มาติดตามข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟจีนลาว นักการทูตนานาชาติชื่นชม ทางรถไฟจีนลาว เอื้อประโยชน์แก่อาเซียน เมื่อไม่นานมานี้กระทรวงการต่างประเทศของจีนจัดให้คณะผู้แทนทางการทูตต่างชาติ ได้เข้ามาเยือนเทศบาลนครสงชิ่งที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม วัน สำนักข่าวซินหัวมีรายงานว่าเทศบาลนครสงชิ่งประเทศจีน วันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ว่ามีรายงานระบุว่า บรรดาคณะผู้แทนทางการทูตต่างชาติประจำประเทศจีน ล้วนแล้วมีความประทับใจกับความสำเร็จอันหลากหลาย ซึ่งนครสงชิ่ง ประสบความสำเร็จในด้านการผลิต การคมนาคมขนส่ง โลจิสติกส์ และอีกมากมาย อันหนึ่งเทศบาลนครสงชิ่ง ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองภูเขา เนื่องจากถือเป็นประตูสู่ทิศตะวันตก ของการเดินรถไฟจีนเชื่อมกับยุโรป และยังเป็นประตูสู่ทิศใต้ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเมืองแห่งนี้ได้เชื่อมโยงตนเองเข้ากับกลุ่มประเทศ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ผ่านรถไฟจีนลาว ซึ่งมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดใช้งานตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ ทั้งนี้เทศบาลนครสงชิ่งเป็นหนึ่งในเมืองกลุ่มแรกๆที่เดินรถไฟระหว่างประเทศ บนทางรถไฟจีนลาวและมีการนำข้าวผลไม้จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านทางรถไฟจีนลาวเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ขณะที่วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลนครสงชิ่ง ได้ส่งออกยานยนต์พลังงานใหม่ ซึ่งผลิตในท้องถิ่นสู่กลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านทางรถไฟจีนลาวเป็นครั้งแรกอีกด้วย นี่คือการพัฒนานะครับและการเชื่อมโยง ระหว่างจีนลาวและอาเซียน ซึ่งหวังว่าประเทศไทยเองนะครับ ก็จะมีการพัฒนาเส้นทางรถไฟให้เชื่อมผ่านประเทศเหล่านี้ เพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจให้ทัดเทียมกันนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเกี่ยวกับรถไฟจีนลาวได้ทราบโดยทั่วถึงกัน ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ